เสียงเครื่องยนต์เงียบลงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ ATR RazeMod จะมารีวิว BMW 520i นะฮะ เครื่อง N20 คันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนรางโซ่ นะครับภายใน 1 วัน เสร็จแล้วก็มีการเปลี่ยนอย่างอื่น เช่น ปั๊มน้ำวาล์วน้ำเพิ่มเติม แล้วก็ปั๊ม แรงดันสูง ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ นะฮะ การที่เราทำตรงนี้เพิ่มเติมเนี่ยเป็นเพราะว่าเนี่ยเราเห็นความผิดปกติเพิ่มเติมหลังจากที่เราเปลี่ยนรางโซ่กันไปแล้วนะฮะเราเจออาการผิดปกติเนี่ยหลังจากที่เรา test drive ไปเมื่อวานเนี่ยเราเจอว่าปั๊ม high pressure เนี่ย ไม่ทำงาน นะครับ และก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่เจอก็คือในเรื่องของพัดลม พัดลมระบายความร้อนเนี่ยดังมาก เราเคยได้เช็คน้ำยาแอร์ให้คันนี้ไปแล้วน้ำยาแอร์เป็นปกติฉะนั้นปัจจัยที่เราจะต้องดูต่อมาคือเกี่ยวกับเรื่องปั๊มน้ำวาล์วน้ำ นะครับหลังจากต้องบอกว่า ช่วงเช้าเนี่ยเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยทำการ จะ test drive กัน นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดู นะครับ โอเค ขับดีมากเลยครับ อัตราเร่ง0 ถึง 100นี่ ขึ้นเร็วมากเลยนะครับแต่ไม่ได้จับไว้ครับ เครื่องมือไม่พอ รีวิวกันแบบบ้านๆง่ายๆครับ ลูกค้าที่ เข้ามา service กับทางเรา เคสหนักๆนี่เราจะรีวิวให้ทุกคันครับ เพราะเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ย เราได้ test รถ จริง เรา การันตี มาตรฐานของเรา นะครับ